ผิวเด้งชุ่มชื้นฉ่ำวาว แค่ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวัน เคล็ดลับผิวสวยจากธรรมชาติที่ต้องลอง รู้ไหมครับว่าสูตรลับผิวเด้งชุ่มชื้นขาวสุขภาพดีเนี่ยไม่ต้องหาจากที่ไหนไกลเลยนะครับ เพราะมันอยู่ในน้ำมะพร้าวนี่เอง ดื่มง่ายอร่อยแถมดีต่อผิวด้วยก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายและเรามักจะขาดกัน นั่นก็คือโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ การที่มันมีโพแทสเซียมเนี่ยช่วยเพิ่มความสดชื่นระหว่างวันให้กับเรานะครับผมอาหารที่แมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับผมลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อถ้าใครกินตอนเย็นเนี่ยทำให้รู้สึกผ่อนคลายสดชื่นและเข้านอนได้อย่างมีประสิทธิภาพสองเลยคือน้ำมะพร้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีแล้วก็ไซโตไคนินนะครับผมช่วยปกป้องผิวเราจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระจากอากาศหรือจากฝุ่นที่เราสูดเข้าไปทุกๆวันทำให้ผิวเราคงความอ่อนเยาว์แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้3เลยช่วยลดการอักเสบให้กับผิวนะครับน้ำมะพร้าวมีกรดไขมันจำเป็นตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรดลอริกช่วยลดการเกิดผื่นนะครับลดการระคายเคืองของผิวนะครับแล้วทำให้ผิวเรียบเนียนสุขภาพดีจับแล้วดูผิวดูลื่น4เลยมีสารคล้ายฮอร์โมนที่เขาเรียกกันว่าไฟโตเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติซึ่งผู้หญิงคนไหนที่มีมากๆผิวนวลสวยเหมาะมากๆเลยคนที่เข้าวัยหมดประจำเดือนนะครับผมแนะนำการรับประทานการกินประมาณ 200-400 ml ต่อวันนะครับผมเพื่อได้ประโยชน์จากสารอาหารต่างๆช่วยให้ผิวเราดูสดชื่นขึ้นด้วยนะครับแนะนำหลีกเลี่ยงการกินน้ำมะพร้าวมีการเติมน้ำตาลน้ำมะพร้าวเหล่านั้นจะมีน้ำตาลที่เยอะเกินไปแล้วก็เป็นผลเสียต่อผิวเราแทนนะอยากผิวสวยฉ่ำเด้งไม่อยากพึ่งครีมแพงๆแค่ลองดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงจนเพื่อนๆต้องทักอย่าลืมแชร์เคล็ดลับดีๆนี้ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ